ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปปช.กุมคดีเบ็ดเสร็จหวานเจี๊ยบใช้เวลาอีกยาวนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับตามข่าวข้อมูลล่าสุดนะครับว่าทางครับปปช.นะครับได้เอาคดีของบิ๊กโจ๊กไปทำเองซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนบอกว่าการที่ปปช.นะครับดึงคดีไปทำเองเนี่ยจะทำให้คดีนะครับใช้เวลาอย่างอีกยาวนานซึ่งแน่นอนครับเมื่อคดียาวนานเนี่ยนะครับก็เรียกว่าหวานเจี๊ยบนะครับใช้นะครับเวลานี้ใช้ยื่นเงื่อนไขนี้อย่าลืมนะครับว่าตุลาคมนี้นะครับก็จะมีการต้องมีการเลือกผบ.ตร.คนใหม่ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับคนหลายๆคนมองว่าสถานการณ์แบบนี้เท่ากับบิ๊กโจ๊กจะได้นั่งเป็นผบ.ตร.คนใหม่หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับก็ต้องรอดูนะครับเรื่องนี้จะเป็นไงเพราะหลายๆคนมองว่าสมมตินะครับว่าถ้าคดีนี้ยังอยู่ในมือของปปป.นะครับอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะบิ๊กเต่าเนี่ยแน่นอนครับว่าคดีนี้จะโดนดำเนินคดีโดยเร็วนะครับจะโดนการส่งฟ้องศาลโดยเร็วจะเข้าสู่ขบวนการของชั้นศาลโดยเร็วที่สุดซึ่งแน่นอนครับว่าไม่แน่ใจว่าถ้าสมมตินะครับว่าคดี อยู่ในมือของบิ๊กเต่านะครับแล้วมีการส่งอัยการส่งฟ้องศาลนะครับแล้วอยู่ในขบวนการขั้นตอนของการพิสูจน์นะครับความผิดเนี่ยนะครับจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐ ดำรงตำแหน่งผบ.ตร.ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้อยู่ในมือของปปช.แล้วปปช.ยังไต่สวนอยู่ยังอะไรอยู่ยังคดียังอยู่เนี่ยยังไม่มีการดำเนินการยังไงยังไม่มีการสั่งฟ้องยังไม่มีการอะไรเนี่ยนะครับมันน่าจะนะครับขึ้นตำแหน่งผบ.ตร.ได้ง่ายฝ่าหรือเปล่านะครับหลายๆคนมองแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันไปแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคดีที่เกิดขึ้นบิ๊กโจ๊กยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดทั้งหมดที่โดนกล่าวหาที่โดนแจ้งความที่โดนดำเนินคดีอยู่ตอนนี้ยังไม่ใช่คนที่กระทำความผิดเพราะเนื่องจากศาลยังไม่ได้ตัดสินถึงที่สุดว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดแต่เป็นเพียงแค่ผู้ถูกกล่าวหาผู้ถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายเท่านั้น ยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่ข่าวที่ออกมาเพื่อนำเสนอข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นยังไม่ได้ยืนยันว่าผิดหรือถูกส่วนแน่นอนครับประชาชนนะครับจะมองว่าใครผิดใครถูกอันนี้เป็นมุมมองของประชาชนแต่ไม่สามารถที่จะไปกล่าวหาหรือไปบอกเขาได้ว่าเฮ้ยนะครับบิ๊กโจ๊กผิด ลูกน้องบิ๊กโจ๊กผิดบิ๊กเต่าผิดหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ไปบอกแบบนั้นไม่ได้แต่เราคิดได้แต่เราไม่สามารถที่จะออกมาได้อย่างที่บอกว่าเราต้องรอคำตัดสินของศาลถึงที่สุดว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดแต่ทุกคนตอนนี้นะครับตอนที่โดนแม้กระทั่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็เป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาเท่านั้นนะครับตามขบวนการเพราะฉะนั้นวันนี้ปปช.ดึงเอามาเนี่ยมันจะทำให้เรื่องนี้นะครับโดนดองหรือเปล่ายังอยู่ยาวนานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็คงต้องติดตามกันนะครับปปช.กุมคดีบิ๊กโจ๊กเบ็ดเสร็จหวานเจี๊ยบใช้เวลาอีกยาว คำขอของบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ทำหนังสือไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ให้ส่งสำนวนบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับพวกรวม5คนที่ถูกพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกล่าวหากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและมาตรา 149 เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินไม่เป็นผลหลังที่ประชุมคณะกรรมการปปช.เมื่อวันจันทร์ที่ 4 มีนาคมที่มีบิ๊กกุ้ยนะครับพลตำรวจเอกวัชรพล ปสารราชกิจประธานคณะกรรมการนั่งหัวโต๊ะมีมติรับเรื่องไว้พิจารณาและไต่สวนเอง 3 เหตุผลใหญ่ของคณะกรรมการปปช.ในวันดังกล่าวได้แก่ 1 คดีนี้ผู้ถูกกล่าวหาคือบิ๊กโจ๊กดำรงตำแหน่งสูงฝ่าผู้ร้องเรียน 2 เป็นการกล่าวหาว่ากระทำความผิดร้ายแรงในวงกว้างและ 3 มูลค่าที่มีการกล่าวหาเป็นมูลค่าที่สูงปปช.ยืนยันว่ามติดังกล่าวยึดบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 234 ในกรณีจำเป็นจะมอบหมายให้หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่และอำนาจเกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตดำเนินการแทนในเรื่องที่มิใช่เป็นความผิดร้ายแรงหรือที่เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐบางระดับ นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ยืนยันว่าการที่ปปช.รับเรื่องไว้พิจารณาและไต่สวนเองไม่ได้เป็นการดึงเรื่องหรือมีความสัมพันธ์อะไรส่วนตัวกับใครขณะที่บิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวโดยปล่อยให้เป็นไปตามขบวนการตรวจสอบของคณะกรรมการปปช.อย่างไรก็ตามคดีนี้เป็นคดีที่หลายฝ่ายให้การจับตามองอย่างมากโดยให้น้ำหนักไปที่ความขัดแย้งในองค์กรตำรวจเองโดยเฉพาะเรื่องแคนดิเดตผบ.ตร.คนใหม่ที่จะรับไม้ต่อจากบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าการที่บิ๊กโจ๊กต้องเผชิญกับมรสุมช่วงนี้น่าจะเป็นการปฏิบัติการสกัดเนื่องจากเป็นรองผบ.ตร.ที่มีความอาวุโสสูงสุด แต่ไม่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังจะขัดแย้งครั้งนี้จะมีมูลเหตุมาจากอะไรคงไม่สำคัญเท่ากับบิ๊กโจ๊กกระทำความผิดจริงหรือไม่ ผู้ที่ตัดสินด่านแรกคือปปช.หลังจากรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาเองโดยไม่ส่งสำนวนคืนให้กับตำรวจในขณะเดียวกันยังดึงข้อหานับเดิมที่เคยส่งให้กับกองบัญชาการสอบสวนอาญาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีความเกี่ยวพันกันในเรื่องของบัญชีม้ากลับมาพิจารณาเองเพราะต้องทำไปพร้อมกันทั้งสองเรื่อง กล่าวคือคดีนี้ของบิ๊กโจ๊กจะอยู่ในมือของปปช.ทั้งหมดโดยขณะนี้ปปช.กำลังรอพนักงานสอบสวนส่งข้อมูลมาให้ครบและเมื่อครบจะตั้งอนุกรรมการไต่สวนได้เลยไม่ต้องรอตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับดีกรีความร้อนแรงของคดีที่ติดพันกันมาหลายวันบนหน้าสื่อระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กเต่าน่าจะซาลงไปได้อย่างไรก็ดีนะครับในมุมของบิ๊กเต่าลึกๆคงไม่ค่อย happy เท่าไหร่เพราะอยากจะทำสำนวนเองแต่ในขณะที่มุมของบิ๊กโจ๊กน่าจะเป็นที่พอใจแม้จะต้องตกเป็นผู้ต้องหาในองค์กรตรวจสอบเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอย่างปปช.ก็ตามอย่างน้อยการที่อยู่ในมือของปปช.ก็สามารถเบาใจได้ว่าคดีจะไม่รวดเร็วฉับไวจนเกินไปเนื่องจากขบวนการไต่สวนของปปช.นั้นต้องใช้ระยะเวลาอีกนานพอสมควรขณะนี้รอข้อมูลเพื่อตั้งอนุกรรมการไต่สวนจากนั้นนะครับจึงมีการแจ้งข้อกล่าวหาแก้ข้อกล่าวหาสรุปและลงมติว่าจะชี้มูลหรือไม่ น้อยนักที่จะชี้มูลได้เร็วยกเว้นคดีที่มีพยานหลักฐานมัดแน่นตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาถึงมือของปปช.ในขณะเดียวกันก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าบิ๊กโจ๊กเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบิ๊กในปปช.หรือแม้แต่ผู้มากบารมีที่ไม่ได้อยู่ในปปช.แต่เป็นที่เกรงอกเกรงใจของผู้มีอำนาจในนั้นนะครับสำหรับบิ๊กโจ๊ก แล้วที่ปปช.อย่างไรก็ดูปลอดภัยกว่าที่กองบังคับการปราบปรามป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบเหมือนที่ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กตอบโต้บิ๊กเต่าที่ จะไปขอสำนวนกลับจากปปช.ว่าใหญ่โตมาจากไหนถึงกดดันปปช.ไปแถลงข่าวกดดันปปช.เขาได้อย่างไรเขาเป็นใครระบบไต่สวนของปปช.เขามีความน่าเชื่อถือมากกว่าหรือไม่มากกว่าระบบกล่าวหาของตำรวจคุณใหญ่โตมายังไงไปกดดันปปช.แล้วพูดได้อย่างไรส่งมาให้ตำรวจตำรวจทำเร็วกว่าพูดอย่างนี้ไปดูถูกการทำงานของปปช.หรือเปล่า ซึ่งโดยทั่วไปแล้วตำรวจน่าจะต้องไว้ใจตำรวจด้วยกันมากกว่าแต่ครั้งนี้บิ๊กโจ๊กกลับมั่นใจปปช.มากกว่า พูดง่ายๆคือดูมีทางออก พูดง่ายๆคือดูมีทางรอดมากกว่าเมื่อดูจากปัจจัยต่างๆในปปช.หรืออย่างน้อยคดีนี้ก็คงจะกินเวลาไปอีกอย่างยาวนานขณะที่คณะกรรมการปปช.ชุดปัจจุบันขณะนี้เหลืออยู่5คนอีก4อยู่ในระหว่างการสรรหาโดยในจำนวนนี้มี2รายนะครับคือบิ๊กกุ้ยนะครับและนางสาวสุภาปิยติติที่จะหมดวาระดำรงตำแหน่งในปีนี้ซึ่งดูแล้วคงไม่น่าจะจบง่ายๆในปีนี้และไม่รู้ว่านะครับกรรมการปปช.ชุดใหม่ที่จะค่อยๆทยอยเติมเข้ามาให้ครบ9คนจะยังทำให้อุ่นใจได้อยู่หรือไม่นะครับก็ต้องมองกันนะครับว่าเรื่องนี้ว่าเอ๊ะนะครับการที่มาอยู่ที่ปปช.เนี่ยมันจะล่าช้าหรือเปล่ามันจะนี่แต่เรื่องของความล่าช้าแน่นอนครับถ้าอยู่ที่ปปช.แล้วเชื่อเลยว่าเรื่องนะครับ คงจะ ยาวนานแน่นอน ไม่ต้องมากนะครับจำได้ไหมครับว่ามีการไปยื่นร้องและกรรมการปปช.มีการรับเรื่องไว้ตั้งแต่นะครับการเลือกนายกนะครับผ่านมาแล้ว7 เดือนแล้ว เรื่องนี้เงียบเรื่องนี้หายเรื่องนี้เฉย เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องไหนที่ปปช.นะครับสามารถเฉยนิ่งและเงียบได้ก็จะทำหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์นะครับที่ปปช.รับเรื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีความคืบหน้ายังไม่มีดำเนินการใด ๆ นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรื่องของบิ๊กโจ๊กไปอยู่ในมือปปช.บอกได้เลยครับว่าอีกยาวนานและอีกยาวไกลแต่ที่แน่ๆมันจะลดกระแสไปได้ทันทีลดการที่ปะทะกันทั้งสองฝ่ายที่ออกสื่อเพราะยิ่งปะทะกันทั้งสองฝ่ายที่ออกสื่อเนี่ยนะครับเรื่องอะไรมันจะผุดมาหลายๆเรื่องหรือเปล่าการที่ทำแบบนี้เพื่อไม่ต้องการให้ ทางบิ๊กเต่าเข้ามายุ่งหรือเปล่าให้ไปอยู่ในมือปปช.ซะเพราะฉะนั้นเมื่อไปอยู่ในมือปปช.บิ๊กเต่าก็ไม่สามารถที่จะมาออกข่าวเรื่องนี้ได้ไม่มีให้ความเห็นในเรื่องนี้ได้สุดท้ายแล้วก็ให้ทุกอย่างมันค่อยๆเงียบไปเงียบไปเงียบไปหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ